มืด มืดเหมือนเข้าถ้ำ มืดตื้อตื้อมืดเหมือนเข้าถ้ำ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้คำเปรียบเทียบของภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มาดูนะคะว่าฝรั่งเขาจะใช้เหมือนเราไหม มาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มเลยนะคะ จากคำว่าเล็ก เล็กภาษาไทยเราเปรียบเทียบ เล็กเท่ารูหนู ในภาษาอังกฤษว่า what small
Small as an ant.
เล็กเหมือนมด เหมือนกันไหมคะ บางครั้งภาษาไทยเราก็เปรียบเทียบเล็กเหมือนมดนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเปรียบอะไร ถ้าเปรียบเทียบบ้านก็บ้านเล็กเท่ารูหนู แต่ถ้าตัวเล็กเท่ามด อย่างนี้นะคะคำต่อไปนะคะคำว่าใหญ่ ใหญ่เท่าช้าง Big
Big as a house.
ใหญ่เท่าบ้าน ภาษาไทยเราก็พูดเหมือนกัน โอเค คำต่อไป คำว่า มืด มืดภาษาไทยก็จะเป็นมืดเหมือนเข้าถ้ำ Dark
Dark as pitch. It's pitch black outside, can't see a thing.
ก็คือมืดเหมือนยางมะตอย อยู่บนถนน มืดเหมือนยางมะตอย Dark
Dark as pitch.
แล้วคำว่าหวานสำหรับคู่รัก หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า Sweet
Sweet as chocolate. Sweet as candy. Sweet as sugar.
คำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่าเงียบ เงียบ เงียบ Quiet
Quiet, quiet as a church mouse.
เงียบในภาษาไทย เงียบเหมือนเป่าสากเลย เงียบเหมือนเป่าสาก Quiet.
As a church mouse.
อันสุดท้ายนะคะสำหรับคู่รักไหนที่นอนกรนก็จะเปรียบเทียบเสียงของการนอนกรนนั้นว่า คนไทยคือกรนดังเหมือนโรงสีข้าว Snoring loud like
Snoring like a tractor.
Rice mill.
Like a tractor.
โรงสีโรงสีอยู่ข้างหลัง สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.